กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ
ตอนที่ 294 ข้อเสนอจากความมืด การได้เป็นลอร์ดของหมู่บ้านเลนเซลคือสิ่งตอบแทนของภารกิจที่จะต้องใช้ระยะเวลามากถึง1 ปีครึ่ง โอ้ ลอร์ดอาร์คจงเจริญ เสียงสนับสนุนดังกึกก้องเป็นการต้อนรับอาร์คในตำแหน่งลอร์ด ชาวแรคคูนต่างก็ผุดลุกขึ้นจากหลุมที่อยู่รอบๆพื้นที่และส่งเสียงร้องตะโกน ชาวเหมียวต่างก็วิ่งอยู่เหนือเส้นทางลอยฟ้าในขณะที่ร้องแล้วก็ตะโกนออกมา ชาววูแรงเองก็ส่ายหางเป็นการยกใหญ่อยู่เช่นกัน พวกอดีตโจรต่างก็ยกกำปั้นขึ้นชูกลางอากาศและส่งเสียงโห่ร้อง พวกเขา ในตอนนี้เป็นประชากรของอาร์คแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะ จากนั้นจึงได้เป็นกุราน่าที่ยกมือขึ้นพร้อมกับชี้นิ้วขึ้นฟ้า นักเวทหลายสิบคนจากสมาคมเวทมนต์ก็พร้อมใจกันยิงดอกไม้ไฟขึ้นไปเหนือท้องฟ้าเพื่อเป็นการแสดงความยินดี เวทมนต์ดอกไม้ไฟได้ย้อมทั่วทั้งท้องฟ้าให้กลายเป็นมีสีสันมากยิ่งขึ้น ทางด้านกิลนักรบต่างก็เชิดชูดาบและร้องตะโกน ในขณะที่ทางกิลพ่อค้าต่างก็เขย่ารถสินค้าของตนเพื่อเป็นการร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ ทั้งสามกิลต่างก็แสดงออกถึงความยินดีในแบบของตัวเอง ข้าเลยช้ายิ่งนัก ข้าไม่เคยได้รับเสียงโห่ร้องจากประชากรของข้าแบบนี้เลยด้วยซ้ำ ท่านหลอดหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านข้างยกยิ้มให้เห็น เป็นเพราะเรื่องทั้งหมดนี้อาร์คจึงได้กลายเป็นหลอดของหมู่บ้านเลนเซล ระหว่างนี้เองผู้เล่นที่รวมตัวกันอยู่ต่างก็ทำได้เพียงแค่จ้องมองอาร์คด้วยสีหน้าที่สับสนงงงวย แล้วผมก็ตัดฉากนะ ยี่บ้าชิบ เสียงกลด่าได้ดังออกมาจากพื้นที่ในมุมมืด บุคคลที่อยู่แนบชิดผนังหินเย็นเยียบและกลด่าออกมานั่นก็คือจีเวลนั่นเอง เฮ้ยเจ้าอาร์ค จีเวลพึมพำด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองตอนนี้จีเวลโดนขังอยู่ภายในคุกใต้ดินที่แจ็คสันก็เป็นเพราะโดนทหารรักษาการของแลนเซลสังหาร เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะต้องโทษ ที่จะได้รับโทษเพราะอาชญากรรมที่ก่อไว้ ผู้นำของกลุ่มยังคงเป็นจีเวล ในเมื่อเป็นแกนนำเขาจึงต้องรับโทษคุมขังนานถึง4 เดือน การที่ผู้เล่นจับกลุ่มกันเข้าโจมตีหมู่บ้านของ NPC นั่นคือสิ่งที่ทำลายสมดุลของเกม โทษนั้นนับว่าใหญ่หลวงยิ่งนัก แน่นอนจีเวลได้เตรียมการรับโทษเอาไว้อยู่ก่อนหน้าแล้ว แต่ว่าโทษที่ต้องรับนั้นมันไม่ได้จบลงเพียงแค่ตรงนี้ ความร้ายแรงที่สุดของเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนั่นก็คือใบหน้าของจีเวลได้รับการออกอากาศอย่างกว้างขวางจนแทบจะทั่วประเทศผ่านทางสื่อและหลาย ผ่านทางสื่อทั้งหลายอย่างเรียบร้อย เป็นเพราะแบบนั้นใบหน้าของจีเวลจึงกลับกลายเป็นเครื่องหมายของเหล่าร้ายคอยฝังสลักลากลึกอยู่ภายในใจของผู้ที่เล่น New World นับล้านล้านคน หากจีเวลยังคิดจะเล่นเกมต่อไป ทั้งชีวิตในเกมและหลังจากนี้คือการจะต้องสวมใส่หน้ากากที่ไม่อาจจะถอดออกได้แล้ว นับตั้งแต่ได้รู้ถึงเรื่องนี้จีเวลจึงได้โทรไปยังสถานีออกอากาศเพื่อทำการทักท้วง ทว่านิวเวิลด์มีกฎอยู่ว่า เรื่องราวเสียหายต่อผู้เล่นที่ก่ออาชญากรรมหรือว่าเป็นฆาตกรนั้นไม่สามารถจะทำการอุทธรณ์ได้ทุกๆกรณี ดังนั้นแล้วทางสถานีจึงได้เมินเฉยต่อคำทักท้วงนั้น และในตอนนี้วิดีโอก็ได้เผยแพร่ไปทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตเรียบร้อย ทักท้วงไปก็ไม่มีทางจะได้อะไรขึ้นมาอีก และไม่ใช่เพียงแค่จีเวลเท่านั้น ดุก จีเวล และคนอื่นๆในกลุ่มที่ติดอยู่ในคุกต่างก็ได้รับแจ้งจากไรเดนว่าสถานะที่เกี่ยวข้องของพวกเขาถูกเพิกถอนออกไปโดยสมบูรณ์ เหตุผลก็แทบจะไม่จำเป็นจะต้องให้อธิบาย หากว่ารับกลุ่มจีเวลกลับเข้ามาแล้วก็ พันธมิตรกิลเฮอร์มิสจะกลับกลายเป็นว่าถูกตีตราว่าเป็นกลุ่มวายร้ายอย่างเปิดเผยแล้ว ฮีตายสิ ตอนนี้กลับไปกิลไม่ได้แล้วด้วย จีเวลชกเข้ากับผนังกำแพงด้วยความโกรธแค้น เขานั้นกินและอาศัยอยู่ที่กิลมาโดยตลอด ตอนนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการโดนขับไล่สายส่งอย่างนั้นน่ะเหรอ เขาโกรธอาร์คก็จริง แต่ก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าไรเดนนั้นหักหลังตัวเองแล้ว เท่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือเขาสูญเสียแทบทุกๆสิ่ง อาร์คไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เราควรจะรับมือได้ แต่นั้นความแตกต่างจะยิ่งมากมายขึ้นในช่วงที่เราติดอยู่ในนี้4 เดือน และยังจะโดนขับไล่ออกจากเฮอร์เมสอีกเหรอ การที่จะได้แก้แค้นอาร์คคงไม่เหลืออีกแล้ว แทนที่จะโดนเหยียดหยามอยู่ที่คุกนี่ สู้เลิกเล่นเกมไปไม่ดีกว่าหรอกหรือยังไง จีเวลเริ่มถอนหายใจกับตัวเองแล้ว เอ๊ะ หมายเลข5003มีคนมาเยี่ยมนะ เสียงทหารยามดังให้ได้ยินจากทางเดินที่ค่อนข้างมืด คนมาเยี่ยมเหรอ ไรเดนเหรอ จีเวลเงยหน้าขึ้นมอง แต่แล้วคนที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าห้องขังนั้นกลับไม่ใช่ไรเดน แต่ว่าเป็นนักรบที่สวมใส่ชุดผ้าสีน้ำตาลทับกับชุดเกราะโลหะ อีกฝ่ายสวมใส่ฮูดเอาไว้จึงไม่ได้ทราบถึงตัวตนที่แน่ชัด เสียงหลงทุกคน ทุกครั้งที่อีกฝ่ายเดินจะต้องได้ยินเสียงโลหะดังตามมาด้วย อีกฝ่ายหัวเราะหลังจากที่เห็นสีหน้าของจีเวล <laughs> นายคนที่ออกอากาศโทรทัศน์จะก็สินะ ว่าอะไร แล้วนายเป็นใครกัน อยากจะมาเจอหน้าคนดังเหรอ นายนี่อ่อนไหวจริงนะ แต่ก็พอเข้าใจได้นะ ชายหนุ่มหัวเราะใส่ <laughs> ฉันมาเพราะมีข้อเสนอ ข้อเสนอเหรอ ฉันตรวจสอบนายเรียบร้อยแล้ว จีเวล <laughs> มันเป็นผู้ชายทุกคนบทมันนะแต่ผมต้องพากย์เป็นผู้หญิงนะ นักเวทจากพันธมิตรเฮอร์มิสแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแค่อดีตอย่างนั้นสินะ <laughs> พันธมิตรเฮอร์มิสจะไม่รับกลับเข้าไปอีกครั้งแล้ว ฉันพูดถูกใช่ไหม ที่มาเยาะเย้ยกันหรือไง เธอ ไม่สิ ฉันน่ะมาเพื่อเป็นแมวมองต่างหากล่ะ แมวมองอะไร จีเวลมองผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าด้วยสีหน้าโง่งม ชายคนนี้มาถึงก็พูดจาอะไรไม่รู้เรื่อง บอกว่ามาแมวมองจีเวลเพราะใบหน้านี้โดนผู้คนเห็นผ่านสื่อโทรทัศน์ทั่วประเทศอย่างนั้นเหรอ นี่หมอนี่มันบ้าหรือว่าบ้ากันแน่เนี่ยตกลงมันบ้าหรือมันบ้านะ นี่นายมาพูดทำบ้าอะไรเนี่ย พูดตามตรงนะ ฉันมีพรรคพวกที่เลเวลพอๆกับนายอีกหลายคน แต่ฉันชอบนายที่ไล่อาร์คไม่ยอมเลิกลากระทั่งโจมตีหมู่บ้านของ NPC ก็ยังทำมัน ฉันล่ะอยากได้เพื่อนร่วมงานแบบเธอที่ต้องการจะล้างแค้นอาร์ค ฉันเนี่ยนะ ใช่แล้ว เธอเองก็มีเรื่องกับบอลถึงขั้นอยากจะเหยียบมันให้จมดินใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เป้าหมายของฉันในดีเวิร์คือทำให้มันต้องสิ้นหวัง นายก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วการเตรียมการของฉันก็เกือบจะเสร็จสิ้นเพื่อล้างแค้นมันแล้ว ฉันให้คำมั่นได้เลย หากว่าเธอเข้าร่วมแล้วก็เธอจะได้รับความสำเร็จในเป้าหมายเดียวกัน เป็นยังไงสนใจไหม อยากจะเข้าร่วมการแก้แค้นกับฉันหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดพากย์ผิดขออภัยนะ <laughs> มันมีคำว่านายนะแต่ผมต้องพากย์ให้เป็นเธอนะครับต้องเปลี่ยนนะ จีเวลหุบปากลงก่อนจะมองชายตรงหน้าอยู่สักพักตัวตนของอีกฝ่ายเป็นใครไม่อาจจะรู้และจีเวลตอนนี้ก็ไม่มีที่เหลือพอให้ถอยกลับ ถูกต้องแล้วมันยังมีเหตุผลที่ทำให้จีเวลไม่อาจจะเลิกเล่นเกมได้อยู่ ความภาคภูมิใจของเขานั้นจะไม่มีทางให้เลิกเล่นได้จนกว่าจะแก้แค้นอาร์คได้สำเร็จ หากว่ายังพอมีโอกาสหลงเหลืออยู่แล้วก็ตัวเขาต้องคิดแก้แค้นอาร์คให้จงได้ถึงแม้จะต้องทำสัญญากับปีศาจก็ตามที แต่ว่า โทษของฉันคือ4 เดือนเลยนะ ถึงตอนนั้นฉันก็ไม่ต่างอะไรกับผู้เล่นเลเวลต่ำละ ถ้าอย่างนั้น <laughs> ฉันจะช่วยนายแหกคุกเอง อะไรนะ ดวงตาของจีเวลเบิกออกกว้างกับคำตอบนี้และชายหนุ่มตรงหน้ายังคงพูดต่อไป นายจะแปลกใจอะไร กับนายคนที่พยายามกวาดล้างหมู่บ้านของ NPC เนี่ยนะ นั่นมันหมู่บ้านในภูเขาแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่เป็นพื้นที่ของลอร์ดถ้าทำเรื่องแบบนั้น แน่นอน พวกเราโจมตีที่นี่เหมือนกับที่นายโจมตีแลนเซลนะทำมันไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าหากว่าแค่แหกคุกแล้วก็มันยังพอเป็นไปได้อยู่ องค์กรของฉันได้ตะเตรียมกำลังคนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าแหกคุกไม่สำเร็จยังมากโทษของนายก็แค่เพิ่ม ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่ใช่หรือยังไงนะฮะ อยากจะลองไหมล่ะ ชายตรงหน้าพยายามจะเกลี้ยกล่อมจีเวลเขานั้นยังไม่มั่นใจกับเรื่องนี้นักแต่ว่าผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าส่งกลิ่นอายอันตรายออกมาได้อย่างเด่นชัดเลย และตอนนี้เขาก็เป็นคนที่ไม่เหลือทางเลือกอื่นให้เลือกอีกต่อไปแล้ว ได้ ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้ายกยิ้มกับคำตอบของจีเวลเขามองซ้ายขวาเล็กน้อยก่อนที่จะยิ้มออกมาให้เห็น ถ้าอย่างนั้นรอหน่อยก็แล้วกัน น่าจะอีกไม่กี่วัน เดี๋ยวก่อนนายชื่ออะไร ชายหนุ่มที่เดินออกไปแล้วพลันหยุดอย่างกระทันหันและหันกลับมา จากนั้นจึงได้เลิกฮูดออกให้เห็นและกล่าวเสียงเบา อันเดล ฉันชื่ออันเดล ครับผมก็ตัดฉากนะครับก็เป็นไอ้อันเดลนั่นเองที่หลอกอาร์คคนแรกนะทุกคนหลอกให้อาร์คไปตายแล้วเวลลด เอ้ยไม่ใช่เวลลดค่า status ลด ก็ตัดฉากนะครับ เอ้ยได้มีเวลาบ้างสักที อาร์คนั่งเอนหลังอีกทั้งยังถอนหายใจ เมื่อวานหลังจากได้กลายเป็นหลอดในช่วงบ่ายทุกอย่างก็เกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันไปซะทั้งหมด หลังจากได้รับการแสดงความยินดีจากทั้ง3กิลด์อาร์คก็โดนจับแห่ขบวนพาเหรดไปรอบหมู่บ้านจากนั้นชาวบ้านทั้งหมดจึงได้ไปรวบรวมตัวกันที่ศาลากลางและจัดงานเฉลิมฉลองแสดงความยินดีให้นานนับ4ชั่วโมง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เหนื่อยที่สุดนั้นกลับไม่ใช่ NPC แต่เป็นพวกผู้เล่น อาร์คโดนส่งมอบตำแหน่งหลอดให้อย่างงุนงงแต่ว่าผู้เล่นที่เห็นโดยรอบนั้นกลับแตกตื่นซะยิ่งกว่า ผู้เล่นบ่อยครั้งก็ได้พบกับชนชั้นขุนนางในเมืองต่างๆแต่ว่าพวกเขากลับไม่เคยได้ยินเลยว่าผู้เล่นจะเป็นหลอดที่อื่นได้นอกเหนือจากนาการัน นอกจากนี้แล้วพวกผู้เล่นนั้นยังไม่รู้ว่าอาร์คมีหน้าที่อะไรในสงครามป้องกันถึงได้รับสิทธิมากมายถึงขนาดนี้ แม้ว่าหลายคนจะได้เข้าร่วมสงครามแดนเซลแต่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นอาร์คในการศึกมาก่อน นั่นก็เป็นเพราะในตอนนั้นเขาอยู่ในร่างของดาร์ควูฟนั่นเอง ดังนั้นแล้วการที่อาร์คจะได้รับตำแหน่งหลอดพวกเขาจึงมองไม่ขาดว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ถึงแม้ขบวนพาเหรดจะดำเนินไปแต่พวกผู้เล่นก็เข้าร่วมที่มาเข้ามาร่วมหลายคนต่างก็ยังคงค้างคาใจอยู่กับคำถามในส่วนนี้เป็นเพราะแบบนั้นเขาถึงต้องหลบหนีออกมาจากศาลากลางเมื่อขบวนพาเหรดสิ้นสุดลง ก็ไม่อยากตอบคำถามนะด้วยก่อน เฮ้ยตายสิคราวนี้เป็นอาร์คและดาร์ควูฟต่างก็มีชื่อเสียงทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนๆก็ต้องคอยระวังตัวแล้ว เอ๊ะหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนเป็นร่างอื่นแทนที่ดาร์ควูฟในช่วงที่ต้องไปไหนมาไหนดีนะ ปัญหานี้ทำเอาเขากังวลใจอยู่ไม่น้อยไม่นานนักท่านหลอดหนุ่มก็กลับไปยังแจ็คสันหลังการเฉลิมฉลองเสร็จสิ้นเรียบร้อย ซิดและเบรดเองก็เมาหัวราน้ำก่อนจะตัดการเชื่อมต่อไปในช่วงรุ่งสางของวัน ทว่าสำหรับอาร์คแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของงานที่จะต้องทำ เฮ้ยไม่นึกเลย ว่างานของหลอดมันจะซับซ้อนยุ่งยากถึงขนาดนี้นะ อาร์คบ่นอุบอิบในขณะที่มองเอกสารกองเป็นตั้ง การก่อร่างสร้างสาขาของทั้ง3กิลด์กำหนดงบประมาณ จัดการเรื่องคำร้องทั่วๆไปของประชากรในหมู่บ้านและอื่นๆอีกมากมาย นี่แค่หมู่บ้านเล็กที่มีผู้คนอาศัยอยู่แค่700กว่าคน ลอร์ดยังคอยทำงานหนักถึงขนาดนี้ แน่นอนวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาร์คได้รับตำแหน่งลอร์ด แต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็คิดที่จะขายซิวาน่าให้กับไรเดนอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ศึกษางานตรงนั้นอะไรให้มากนัก อีกทั้งยังมีผู้เชี่ยวชาญอย่างเรามีคอยช่วยเหลือเขาอีก แน่นอนว่าหมู่บ้านแลนเซลเองก็ยังมีกาเลน และกาเลนก็ต้องรับงานของหมู่บ้านแลนเซลไปทำช่วงที่อาร์คไม่อยู่ แต่ว่าถึงอย่างไรแล้วหมู่บ้านแลนเซลก็เป็นดินแดนในครอบครองของอาร์ค ด้วยตำแหน่งลอร์ดมันจำเป็นจะต้องรับรู้ถึง ปัญหาและวิธีในการรับมือ หมู่บ้านแลนเซลแตกต่างจากดินแดนอื่นๆในนาการัน พื้นที่ตรงนี้เป็นของเรา หมู่บ้านแลนเซลเปรียบเสมือนกับแขนและขา ถ้าหากว่าหมู่บ้านแลนเซลตายเราก็ตาย หากหมู่บ้านแลนเซลอยู่ดีมีสุข เราก็เป็นเหมือนกันเช่นกัน พอได้มาคิดแบบนี้ มันยิ่งทำให้เขาต้องลงแรงลงเวลากับหมู่บ้านแลนเซลให้มากขึ้น นอกจากนี้แล้วผลกำไรที่ได้รับจากตำแหน่งลอร์ดก็ยังมหาศาลยิ่งนัก ครับผมก็ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ก็อันเดียวได้มาตาม ใครนะจีเวลในคุกนะ ก็มีภาคทั้งเรียกว่านายทั้งเรียกว่าเธอนะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบทจริงๆอ่ะต้องเป็นนาย แต่ว่าเพื่อนๆในช่องขอผมเอาไว้ให้คงสภาพมันเป็นผู้หญิงเหมือนตอนแรกที่ผมพากมันนะครับ ก่อนจะรู้เพศในภายหลังนะ ก็เลยยังต้องพากเป็นผู้หญิงต่อไป ก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดต้องขออภัยนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ